พี่เพชร พลอยเบื่อยายทะเลาะกันจะแย่อยู่แล้ว เมื่อไหร่พี่จะพาพลอยหนีไปด้วยสักที
ก็ถ้าน้องพลอยพร้อม เพชรก็จะยอม
เพชรก็จะยอม พร้อมก็จะ บ้า พี่พูดบ้าอะไรก็ไม่รู้
เจ้าพระคุณเช้านี้ขายของขอให้ขายปังปังตึงตึงหุ่งหุ่งนะเจ้าพระคุณ
เฮ้ยท่านจะไปฟังรู้เรื่องอะไรต้องหงแดงสิจ๊ะ
หงแดงอะไรของมึง
โอ้ยไม่อินเทนเลยหิวหวีไหม
อ่ะอีนี่ กูจะไปรู้เลยหิ้วหวีคืออะไร
อืมบัฟโล
อ้าวอีนี่แต่เช้าเลยต้องตบแต่เช้ามาว่ากูบัฟฟาโล
อืมก็ใช่อะดิมันก็ฟังไม่รู้เรื่องนี่นะ
เซ็งสรุป ไม่ได้ขายอดแดกทั้งคู่มึงนะปากดีนักนะอีจิ๋มใหญ่
โอ้ยจิมเล็กบ้านมึงอะบ้านมึงอะบูดได้อีจิมเล็ก
มึงเอาที่ไหนมาพูด
ก็ว่าครอบครัวมึงดูถูกครอบครัวของกู
มึงนี่มันไปยันไหนแล้วพ่อกูก็ตายไปนานแล้ว มึงกับกูก็เคยเป็นเพื่อนเล่นกัน มึงนี่เป็นกบอยู่ในกะลาแท้ๆเอาสิตบเอาใช่ไหมตบหรือว่ากูจะกลัวแล้วเอาหนึ่งเอาสิเอาเอามามามาตบกันสักตั้งหนึ่งมามามา
อืมนี่ก็มีแกจะดิมั้ง ยายหยุด
โอ๊ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยกูจะบ้า
เพราะยายเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงทิ้งไปอยู่เมืองนอกหนูก็ไม่อยากอยู่กับยายเหมือนกัน
หลานเอ้ย
พลอยใจเย็นลูกเพชร
หลานเอ้ยหลานเอ้ย
พี่เพชร พลอยเบื่อชีวิตแบบนี้แล้วอะ
อืม พี่ก็เบื่อเหมือนกัน งั้นเราไปขับรถเล่นกันไหม เผื่อพลอยจะได้ใจเย็นลง นะ
โอ้ยมีดบาดมือวันนี้มันเป็นบ้าอะไรวะ
คอเซ็นเตอร์หรือเปล่าวะเนี่ยโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดีครับ ใช่ญาติของน้องพลอยไพลินหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
น้องเกิดอุบัติเหตุตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว ให้ญาติมาที่โรงพยาบาลอัมพวา ตอนนี้สะดวกไหมครับ
ฮะฮะ จิมเล็กกูฝากร้านเออ
อะไรของมึง ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ อันนี้ใช่ญาติของเด็กชายพัชระหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เออญาติทำใจดีๆนะครับ ตอนนี้น้องเสียชีวิตแล้วครับ
ฮะ
ฮัลโหลครับ
เป็นยังไงล่ะเพราะหลานมึงทำให้หลานกูเจ็บหนัก มึงทำไมไม่เถียงกูล่ะ เงียบทำไม
มึงจะไงกูอีก หลานกูก็ตายไปแล้ว กูไม่เหลือใครอีกแล้ว กูก็นึกว่ามึงอาจจะเป็นเพื่อน มึงชนะกูแล้วนี่ มึงสะใจแล้วใช่ไหม
จริงนะกูขอโทษ
มึงพูดอะไรนะ
นี่ยังไม่ตีห้าลุงมาได้ไงเนี่ย
อ้าว ก็มึงก็มาขายของกูก็มาขายของของกูนี่สิ กูก็ต้องทำมาหากิน ถ้ากูไม่ขายของแล้ว กูจะอะไรแดก
กูนึกว่ามึงตายห่าไปแล้วซะอีก
อ้าวไอ้นี่ปากเสีย เจอหน้าก็ว่ากูตายห่า จัดร้านขายของดีกว่าเปิดร้านก่อน เป็นยังไงล่ะ หลานสาวของมึง น้องพลอยหายหรือยังกูก็ลืมไปเลย
ออกจากโรงพยาบาลทั้งสองสามวันแล้วแม่มันรับไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วจ้ะ
เหรอ
เออฉันจะไปหาผัวสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน
มึงก็เหรอจะไปหาผัวสวิตเซอร์แลนด์น้ำหน้าอย่างมึง หาผัวคนไทยให้ได้ก่อนเถอะ
แหมอีนี่
ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงโครง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไปเลยไปไปไป
ก็กันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอม
ตอนนี้เราเจอน้ำตาลอัมพวาแล้วนะเธอ ตรงนี้มันมีร้านทั้งจิ๋มเล็กแล้วก็ร้านจิ๋มใหญ่เธอจะเอาจิ๋มไหน โอเคจะเอ่อน้ำตาลเนี่ยเอ่อ
อันนี้ไม่ใส่สารกันบูดค่ะร้านอีจิ๋มใหญ่มันใส่สารกันบูดค่ะใส่กินเข้าไปแล้วท้องเสียเป็นโรคค่ะ
งั้นงั้น
อะไรเนี่ย
เออ เอาโอเคเธอเอางี้ฉันว่าทั้งจิ๋มเล็กจิ๋มใหญ่คงไม่ได้กินแล้วแหละนะงั้นฉัน กลับไปเอาจิ๋มเธอดีกว่า
น้อย
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม